สามีกำลังตัดไอ้นี่นะคะ รั้วบ้าน ดูค่ะ ไอ้ที่ตัดก็อยู่ประมาณนี้นะ ดูไอ้ที่จะต้องตัดดูค่ะ ว่ามันยาวขึ้นขนาดไหน ยิ่งไอ้ตรงนู้นค่ะนู่นยาวถึงนู่นเลย ตัดแล้วเราก็มีแดดนะคะ ให้กับดอกไม้ วันนี้กบก็ตัดเยอะเลยนะคะ ตัดพวกริมๆรอบๆนี้ทั้งหมดเลยค่ะ ต้องเก็บรายละเอียดให้หมด แต่ยังไม่เสร็จนะคะ เพราะว่ามันยาวเร็วมาก อยากให้ทุกคนดูเห็นอะไรแดงๆนู่นไหมคะ นั่นแหละค่ะ ที่เขาทำให้เด็กๆเล่นปั๊มลม เครื่องปั๊มลมยักษ์เลยนะคะ เป็นวันเกิดของเด็กๆค่ะ พ่อแม่เขาก็เลยปั๊มลมให้นะคะ ดูไกลๆ ใบไม้บังซะละ นี่แหละค่ะ ก็ยังไม่ได้ทำวิดีโอโอ้ยยังไม่ได้ทำวิดีโออะไรมากนะคะ เพราะว่ากบทำงานในสวนนะคะ ไม่รู้ว่ามีใครคิดถึงหรือเปล่า เดี๋ยวก็มีเวลาเดี๋ยวจะมาเมาส์มอยนะคะ ช่วงนี้กบก็ยังอยู่ในสวนนะคะ ยังทำงานตัดหญ้าอยู่ค่ะมีคลิปวิดีโอตั้งแต่เมื่อวานแล้วก็ยันวันนี้นะคะ ก็ยังไม่ได้มาพูดคุยอะไรมากมายค่ะ เพราะว่าอีกพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งที่จะต้องเข้าไปที่บรัสเซลส์นะคะ ไปสถานทูตค่ะ ไปส่งเอกสาร <laughs> ไปส่งเอกสารไปสแตมป์เอกสาร เดี๋ยวเอกสารเป็นอะไรยังไงเดี๋ยวกบมาเล่าให้ฟังอีกทีหนึ่งนะคะ เดี๋ยวสามีกบเปิดเครื่องตัดหญ้าเดี๋ยวเราจะไม่ได้ยินค่ะ เดี๋ยวค่อยมาพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ลูกเคอเรนของเราแดงแล้วค่ะทุกคนดูสิ มีแต่ลูกใหญ่ๆกำลังเริ่มแดงนะคะ ดู เห็นแล้วน้ำลายสอ ดูค่ะพวงนี้ ตอนแรกกบไม่เห็นนะคะ ไม่คิดว่าเขาจะแดง กบคิดว่าน่าจะรออีกสักเดือนหนึ่ง ดูมาแอบแดงเฉยเลย ถ้าใครเคยเห็นวิดีโอของกบในก่อนๆนู้นนะคะ จะเห็นว่ากบเอาไปซาวพริกเกลือกินเนาะโอ้อร่อยมากเลยค่ะโอ้โหแดงมาก มองไม่เห็นนะคะ ข้างบนเนี่ย เราต้องมองจากข้างล่างค่ะ นี่กำลังเริ่มแดง เดี๋ยวจะมองจากมุมนี้นะคะ ดูแดงเยอะเลย ในซุปเปอร์มาร์เก็ตขายแพงนะเนี่ย แดงแบบนี้ไม่ได้หวานเด้อ เปรี้ยวค่ะเปรี้ยว เดี๋ยววันนี้กบจะเก็บสักหนึ่งถ้วยเอาไปซาวพริกเกลือกินค่ะ สีชมพูยังไม่ออกนะคะ เนี่ย เอ้ยออกแล้วแต่ยังไม่ไอ้นี่ค่ะ ยังไม่เป็นสีชมพูแบบอ่อนๆเนาะ ถ้ามันเป็นสีชมพูอ่อนๆมันจะหวาน มันมีสองสีนะคะต้นนี้ แล้วมันมีสีดำด้วยนะคะ สีดำก็หวานค่ะ แต่บ้านกบไม่มีสีดำ Red Currant ค่ะ ชื่อเขา ตอนนี้ตากแดดเลยนะคะ ดูค่ะ หลังบ้านเป็นข้าวบาเล่ เมื่อกลางวันนี้เห็นเขามาขับรถ ATV กัน อันนี้เขากำลังวางท่อต่อไปอีก วันนี้เขาเป็นวันอาทิตย์ค่ะ เขาหยุดแล้วก็อาทิตย์นี้ก็มีการเลือกตั้งที่บ้านด้วย เดี๋ยวถ้าเกิดว่าได้มีการอีกไม่กี่ชั่วโมงนี้ค่ะ ก็จะมีผลออกมาแล้ว ถ้าเกิดว่าพรรคการเมืองที่สามีกบเขาเข้ารอบ <laughs> อาจจะมีการฉลองกันสองคนค่ะ ดูไก่กบเขามีพื้นดินแห้งแล้วนะคะ เนี่ย น้องก็เดินสบายมีแสงแดดด้วย ไม่ได้ปล่อยไก่แล้วนะคะ แล้วก็มะเขือเทศของเราก็เหลือต้นเดียวต้นนี้ น้องรอดชีวิตมาได้ <laughs> แต่มันเป็นแกนๆค่ะ ทุกคนมันเป็นแกนๆไม่ค่อยสมบูรณ์ เดี๋ยวเราอีกสักแดดออกอีกสักหน่อยเดี๋ยวกบก็จะได้ลงสวน ถ้าไม่มีฝนนะคะ กบจะได้ลงสวนค่ะ เห็นไหมคะว่าสวนของเราดู แห้งแล้ง แล้วก็ยังไม่ได้ทำความสะอาด สามีมาตัดไอ้นี่ให้ เขาเรียกอะไรเนี่ย พุ่มไม้นี่ให้ กบได้มาเยอะเลยนะคะ ดูสิ ลูกแดงๆทั้งนั้นเลย เก็บมานิดเดียวค่ะ โยนให้ไก่ด้วย ไก่ก็กิน โอ้ย เดี๋ยวนะ ดู ไอ้ลูกเขียวๆขาวๆเนี่ยกินแล้วมันฝาดนะคะ มันไม่ได้เปรี้ยว โอ้ยพูดแล้วน้ำลายไหลจังเลยเนี่ย ดูค่ะ คุณสามี ต่อขาแล้ว ต่อขา <laughs> ตัดหญ้า พูดไทยไหม ตัดหญ้า
สัตหญ้า
ไม่ใช่ ตัด
สัต
ตัด ตัด ตอเต่า ตัดหญ้า บอกตัดหญ้า มีการบอกสัตว์หญ้าว่าซั่น ตอนนี้กำลังหัดเรียนภาษาไทยอยู่นะคะ หัดเรียน หัดเขียน หัดอ่าน เพราะว่าจะไปไทยแกอยากอ่านภาษาไทย อยากพูดภาษาไทยได้ อื้อหือ ดู มันสูงมากเลยค่ะ ดูสิ แต่มันหอมนะคะ ดอกสีขาวๆ อ่ะ พาไปดูดอกนี้ ตัดแล้วก็สวยดูดี ดึงออกค่ะ ดึงออก ข้างล่างก็จะได้ทำใหม่
วันนี้ก็มีเวลานิดหนึ่งนะคะ ได้ไปซื้อของฝากเพิ่ม แล้วก็ไปซื้อของใช้สำนักงานของคุณสามีด้วยค่ะ แต่อันนี้สามีเซอร์ไพรส์กบนะคะ เป็นของขวัญสำหรับครบรอบวันแต่งงานย้อนหลังค่ะ เพราะว่าหาแหวนไซส์กบนี่ยากมากเลยนะคะ วันนี้คุณสามีก็พาเดินผ่านร้านชิลๆ แล้วก็แวะเข้าไปเป็นลูกค้าคนสุดท้าย แบรนด์นี้เป็นแบรนด์ที่เราซื้อประจำเลยค่ะ
อุ้ย เสียงนกร้อง นู่นค่ะ อยู่บนต้นไม้ ตอนนี้ก็ 3 ทุ่มแล้วนะคะ ดูเราตัดไอ้รั้วนี่นะคะ แสงก็เลยเข้ามาเยอะเลยในสวนกบ อื้อหือ ดอกไม้มีแต่สวยๆ แต่ว่ายังไม่ทันได้ทำความสะอาดตรงนี้เด้อ เนี่ย ยังไม่ได้กวาดนะคะ ดูสิคะ 3 ทุ่ม พระอาทิตย์กำลังจะตกดิน น่าจะประมาณ 4 ทุ่มนู่นแหละค่ะ 4 ทุ่ม 4 ทุ่มครึ่งนู่นแหละค่ะ ถึงจะมืดนะคะ ตอนนี้กบก็มาเช็คดูว่าไก่เข้าเล้าแล้วหรือยังค่ะ งานยังเหลืออีกเยอะเลยนะคะเนี่ย ในสวนเนี่ย ยังไม่เข้าเล้าเลยค่ะ ตรงนี้กบก็รดน้ำต้นไม้ เรียบร้อย ตัดแล้ว ดูยังเหลือกิ่งไม้ที่เราตัด ยังไม่เข้าเล้าเลยค่ะ นู่นเดินเล่นอยู่เลย ต้นไฮเดรนเยียสามสีเนี่ยเริ่มออกดอกแล้วนะคะ แบบดอกเริ่มจะบานละ โอ้ย เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวค่อยมาดูใหม่ ไก่ยังไม่เข้าเล้าเลยค่ะ 3 ทุ่มแล้ว เข้าบ้านต่อ เดี๋ยวมาใหม่ค่ะ สวนก็ยังไม่เรียบร้อยดีนะคะ แดดก็ยังไม่เยอะ ช่วงนี้กบก็ทำวิดีโอแบบไม่เห็นหน้ากันไปสักพักนะคะ เพราะว่ายังไม่ว่างที่จะมานั่งคุยเล่าเรื่องต่างๆให้ฟังนะคะ ก็มีเรื่องเล่าหลากหลายที่อยากจะคุยด้วยกันกับทุกคนนะคะ แต่ว่ามันยังไม่ว่างจริงๆนะคะ เดี๋ยวให้กบมีเวลาเดี๋ยวเรามานั่งคุยกันค่ะ คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สามีอบซี่โครงไว้รอแล้วค่ะ แล้วก็แกฉลองที่ว่าแกได้พรรคการเมืองที่แกไปกากบาทมานะคะ ไปเลือกตั้งมา วินนะคะ วินชนะ ได้รับเลือกเป็นรัฐบาล แกก็เลยจะฉลองสักหน่อยค่ะทุกคน มาฉลองด้วยกันนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปนี้เป็นการสนับสนุนกบอีกเหมือนกันเดิมนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน บ๊ายบายค่ะ